สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนวันนี้เรามาพบกับรายการคณิตง่ายๆ by ครูโอ๊ตกันใน อี พี ที่สี่นะครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การคูณทศนิยมกับ ทศนิยม ในครั้งที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับไปแล้วใช่ไหมครับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับ มันมีวิธียังไงครับจำได้หรือเปล่าหนึ่งเลยคือ ทำไง กระจายให้อยู่ในรูปของการบวกนะหลังจากกระจายให้อยู่ในรูปของการบวกเสร็จแล้ววิธีที่สองก็คือ คูณไปก่อนใส่จุดทีหลังจำได้หรือเปล่าคูณไปก่อนใส่จุดทีหลังนะครับก็คือเอา จำนวนนั้นมาคูณกันโดยที่ไม่ต้องใส่ทศนิยมนะครับได้ผลคูณออกมาอย่างไร เราค่อยมาใส่ จุดเข้าไป โดยที่ตำแหน่งของทศนิยมใน ผลลัพธ์เนี่ย มันจะต้องมีตำแหน่งเท่ากับในโจทย์ อย่างเช่นโจทย์เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับจำนวนนับ คำตอบที่ได้ก็จะต้องเป็นคำตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเช่นเดียวกัน ในครั้งนี้นะครับ วิธีการของการคูณทศนิยมกับทศนิยม ก็จะใช้หลักการเดียวกันกับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับเลยก็คือ คูณไปก่อนใส่จุดทีหลัง แต่จะต่างกันตรงที่ ตำแหน่งของทศนิยมครับ ตำแหน่งของทศนิยม เราจะนำ อะไรครับ เราจะนำ ตำแหน่งของโจทย์มาบวกกันอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราคูณทศนิยมกับทศนิยมเนี่ย มันเป็นทศนิยมทั้งตัวตั้งและตัวคูณมันมีทศนิยมสองอันใช่ไหมเอามาคูณกัน คำตอบมันก็จะเป็นการเอาตำแหน่งของทศนิยมตัวตั้งกับตัวคูณเนี่ย มารวมกัน นะเราจึงจะได้ตำแหน่งทศนิยมของคำตอบหรือผลคูณนั่นเอง ไปดูจากในตัวอย่างเลยครับ คุณครูขอยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ สามจุดห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก โอ้โห ไปดูพร้อมๆกันเลย หลักการว่าอย่างไรครับหลักการคือ คูณไปก่อน ใส่จุด ทีหลังอ่ะทำยังไงครับคูณเลย ก็จะได้ ส สามสิบห้า คูณ หกสิบเจ็ดนะครับเจ็ด ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกตัวทดอีกสามเป็น ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสามครูขอทดตัวเดิมเนาะหก สาม สิบแปดตัวทดอีกสามเป็น ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ครับเอาผล คูณสองอันนี้มาบวกกันได้ ห้า ได้สี่ได้สามได้สอง ได้คำตอบออกมาเป็นสอง สาม สี่ ห้าแต่เราก็จะใส่จุดเข้าไปทีหลัง อ่าโดยที่ ตรงนี้ครับดูพร้อมกันเลย เราจะเอาตำแหน่งของโจทย์ มา บวกกัน เอโจทย์เป็น ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับสองตำแหน่ง ดูให้ดีนะครับ โจทย์หนึ่งตำแหน่งคูณกับ สองตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่งครับ ผลลัพธ์ที่ได้เอา ตำแหน่งทศนิยมนี้มารวมกันผลลัพธ์ต้อง ได้หนึ่งบวกสองเท่ากับ สามตำแหน่ง ได้สามตำแหน่งดังนั้นใส่จุดเข้าไปครับคำตอบเท่ากับ สอง สาม สี่ ห้านับ สามตำแหน่งคือหนึ่ง สอง สามใส่ จุดลงไปได้คำตอบเป็น สองจุดสามสี่ห้า โอเคนะครับ ขอทบทวนอีกหนึ่งรอบครับ วิธีการก็คือจะใช้วิธีการเดิมก็คือคูณไปก่อนใส่จุดทีหลัง คูณไปก่อนใส่จุดทีหลัง โดยที่ ผลคูณเนี่ยจะมีตำแหน่งทศนิยมคือ เอาตำแหน่งของโจทย์ทั้งสองตัวนั้นมาบวกกันหรือรวมกันนั่นเอง โจทย์ ตัวก็ตั้งหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณสองตำแหน่งคำตอบรวมกันได้ สามตำแหน่งนั่นเองโอเคนะครับเราจะมาทบทวนจาก แบบฝึกหัดเลยนะครับอ่าทบทวนจากการคำนวณเลย ตรงนี้นะครับนักเรียนลองดูครับในตัวอย่างข้อที่หนึ่ง พร้อมเรียงเอ่ยถ้าพร้อมแล้ว ไปพร้อมๆกันเลย วิธีการคืออะไรครับ คูณก่อน ใส่จุดทีหลัง เราก็จะได้ ห้าคูณกับ สี่สิบเก้า อ่า เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ใช่ไหมครับ อ่า ได้สี่สิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ บวกกันออกมาได้ ห้า ได้สี่ ได้สอง ทีนี้คำตอบเราก็จะต้องมาดูครับ ตำแหน่งทศนิยมของคำตอบ เราก็ไปดูเลย A โจทย์มันเป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง คูณกับทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง คำตอบก็จะต้องได้ทศนิยม หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองตำแหน่งนั่นเอง ใส่จุดเข้าไปเลยครับ อ่า สองตำแหน่ง ได้คำตอบออกมาเป็น สองจุดสี่ห้า โอเคนะครับ ไปในข้อที่สองครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก คูณสอง อ่า คูณไปก่อนก็จะได้ สิบหก คูณสอง ตรงนี้คูณออกมาได้ สามสิบสอง อ่า แต่คำตอบนะครับจะมีทศนิยม ก็คือเอาทศนิยมของตัวตั้งมาบวกกับทศนิยมของตัวคูณ ใช่ไหม ตัวตั้ง สอง ตำแหน่ง ดูตามมือครูนะครับ ตัวคูณอีก หนึ่ง ตำแหน่งรวมกันเป็น สาม ตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ นับมาครับ หนึ่ง สอง สาม จุดอยู่ตรงนี้ใส่ ศูนย์ ครับ คำตอบคือ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นั่นเอง โอเคนะครับ อ่า คุณครูจะสรุปให้ตรงนี้นิดนึงเนาะ ดูจากในแบบฝึกหัดและดูจากตารางในด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่า วิธีการคือคูณไปก่อนใส่จุดที่หลังพูดพร้อมกันไปด้วยนะ โดยที่ตำแหน่งของทศนิยมของผลคูณเนี่ยจะได้เอาตำแหน่งของโจทย์มาบวกกันหรือมารวมกัน อย่างเช่น ในโจทย์เนี่ยทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณก็จะต้องเป็นทศนิยมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองตำแหน่งนั่นเอง อยู่ในตรงนี้นะครับ หรือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับทศนิยมสองตำแหน่ง คำตอบก็จะได้ทศนิยมเป็นสามตำแหน่งนั่นเอง จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปดูลองทำแบบฝึกหัดดูครับผมในข้อที่หนึ่งคุณครูจะขอพาทำทั้งหมดสามข้อนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม และข้อที่ห้า โอเคนะครับ ขอตีตารางสักครู่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งครับโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดเจ็ด คูณ ศูนย์จุดหก ครับ คูณไปก่อนใส่จุดทีหลังครับ เจ็ด คูณ หก ได้ สี่สิบสอง แต่ สี่สิบสอง คือคำตอบหรือยัง ยังนะครับเราจะต้องใส่จุดทศนิยมให้มันก่อน โจทย์เป็นหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งคำตอบจะต้องได้ทศนิยม สองตำแหน่งนั่นเองนับมาครับหนึ่ง สองใส่จุดเติมศูนย์ได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์ จุด สี่สอง พอนึกภาพตามบอกเนาะไปในข้อที่สองครับ ข้อที่สอง เป็นข้อที่สามนะ ห้า จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ครับ ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นครับ คูณไปก่อนก็คือห้าสิบเอ็ดคูณ เจ็ดสิบสี่ครับ อ่าเจ็ดสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่สี่ห้า ยี่สิบ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดห้า สามสิบห้ารวมกันออกมาได้ สี่ เจ็ด เจ็ด สาม คำตอบก็จะต้อง เอาทศนิยมของตัว ตั้ง บวกกับทศนิยมของตัวคูณก็คือหนึ่งบวกสองได้ ทศนิยมสามตำแหน่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบ สามจุดเจ็ดเจ็ดสี่ คุณครูขอไปอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาคือข้อห้า ศูนย์จุดหกห้า คูณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหกห้า คูณ ศูนย์จุดสอง คูณไปเลยนะครับคูณไปก่อนใส่จุดทีหลังครับ ได้หกห้าคูณสอง สองห้าเป็นสิบทดหนึ่ง สอง หกสิบสองเป็นสิบสาม ได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแต่เราอย่าลืมนะครับเราจะต้องใส่ จุดให้ด้วยนะก็คือคำตอบก็จะได้ทศนิยมออกมาเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับใส่จุดเข้าไปตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ โอเคนะครับเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ วิธีการในการ วิธีการในการ หาคำตอบนะครับวิธีการในการหาคำตอบของ การคูณทศนิยมกับทศนิยมก็คือคูณไปก่อนใส่จุดที่หลังเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าผลคูณนั้นจะมีจำนวนตำแหน่งทศนิยมนั้นคือการเอาตำแหน่งของโจทย์มาบวกกันหรือมารวมกันนั่นเอง จะได้ตารางออกมาแบบนี้ครับอย่างเช่นโจทย์เนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่ง ผลคูณหรือว่าคำตอบเนี่ยก็จะต้องออกมาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง หรือผลคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่ง คำตอบก็จะต้องออกมาเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง คุณครูขอเสริมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเอ๊คุณครูครับสมมุติว่าโจทย์มันไม่ใช่หนึ่งตำแหน่งคูณสองตำแหน่งแต่มันเป็นสองตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งได้ไหมครับอย่างนี้ มันเป็นสองตำแหน่ง คูณกับหนึ่งตำแหน่ง ตรงนี้ก็จะได้เป็นคำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าผลคูณมันสามารถสลับที่กันได้นะครับในการคูณโอเคนะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันอย่างรวดเร็วเนาะคุณครูขอขึ้น สูตรตรงนี้ให้นะครับ เอามาไว้ดู มองเห็นไหม ขอขนาดประมาณนี้เนาะได้ไม่บังข้ออื่น โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นใหญ่ๆให้เลยทำไปทีละข้อพร้อมๆกัน เหมือนเดิมครับตัวตัวนี้คุณครูขอพาทำในข้อคี่ก่อนก็คือข้อหนึ่งข้อสามและข้อห้านะครับ และก็ให้นักเรียนถ้ามีเวลาว่างก็ลองไปทำในข้อสอง สี่ และก็หกคุณครูเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆของครูแน่นอนอ้าวไปทีละข้อครับ ข้อแรก ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง วิธีการคืออะไรคูณไปก่อนใส่จุดทีหลังอ่าจัดไปเลย เก้า คูณ สิบสอง ตัวนี้ท่องสูตรคูณก็ได้เนาะเก้า สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยแปด คุณครูขอเขียนเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อ่าทีนี้เราก็มาดูครับ ตัวในโจทย์เนี่ยเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่งคำตอบต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่งนั่นเอง ใส่ จุดเข้าไปเลยตอบครับอย่างรวดเร็วเลย หนึ่งจุดศูนย์แปด ไวไหมครับ อย่างรวดเร็วเนาะ อ่ะทีนี้ขอเลื่อนลงมา ตามมันไป อ่า ต่อไปข้อสาม หกจุดหนึ่งสาม คูณ ศูนย์จุดสี่ ไปพร้อมๆกันครับ คูณไปก่อนครับ หก หนึ่ง สาม คูณ สี่ เห็นไหมครับ คูณไปก่อนไม่ต้องใส่ทศนิยม สี่ สาม สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่ ตัวทดอีกหนึ่งเป็น ห้า สี่ หก ยี่สิบสี่ ได้ออกมาเป็น สอง สี่ ห้า สอง แต่ ก่อนที่จะตอบเราจะต้องใส่ จุดทศนิยมให้มันก่อน ตรงนี้ครับ โจทย์ครับเป็น สอง ตำแหน่งคูณกับ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งคูณกับ หนึ่ง ตำแหน่งครับ คำตอบออกมาเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ใส่จุดลงไปเลยครับ นับมา หนึ่ง สอง สาม และเติมจุด ได้คำตอบออกมาเป็น มันเป็นเท่าไหร่ครับ สองจุดสี่ ห้าสอง โอเคนะครับ ไปในข้อสุดท้ายเลยอย่างรวดเร็วครับ สิบจุดหกห้า คูณ สามจุดสอง โอเค โจทย์มาอย่างไรเราใช้วิธีเดิมคือคูณไปก่อนใส่จุดที่หลังครับ หนึ่งศูนย์หกห้า คูณ สาม สอง สอง ห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง หก สิบสอง ตัวทดอีกหนึ่งเป็นสิบสาม อ่า ตรงนี้ดึงลงมา สอง หนึ่งเป็นสอง ต่อไป สาม ห้า สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง เช่นเดียวกัน สาม หก สิบแปด เป็นสิบเก้า ใส่เก้าทดหนึ่ง สาม ศูนย์ ได้ศูนย์ตัวทดหนึ่ง สาม หนึ่ง เป็นสาม บวกกันลงมาครับได้ ศูนย์ แปด ได้สิบทดหนึ่ง ได้สี่ ได้สาม โอเคนะครับ ได้คำตอบได้ผลคูณออกมาแล้วอย่าลืมใส่ จุดทศนิยมให้กับเขาด้วย ก็คือผลผลลัพธ์เนี่ยจะต้องเป็นทศนิยม สามตำแหน่งถูกต้องครับ ตอบครับ สามสิบสี่จุดศูนย์แปดศูนย์ โอเคนะครับ เห็นไหมไม่ยากเลยใน อี พี นี้นะครับสำหรับนักเรียนที่ ยัง ตามไม่ทัน เรามา ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะครับ วิธีการของการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะครับ ก็คือให้เราคูณไปก่อนใส่จุดทีหลัง โดยที่ ตำแหน่งของทศนิยมของคำตอบนะครับ ก็จะได้ คือการเอาตำแหน่งของโจทย์มาบวกกัน เอาตำแหน่งทศนิยมของโจทย์มาบวกกัน อย่างเช่น ในโจทย์เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง คูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ผลลัพธ์เนี่ยก็จะต้องออกมาเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง โจทย์เป็นหนึ่งตำแหน่งคูณกับสองตำแหน่ง ผลลัพธ์หรือผลคูณจะต้องออกมาเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ตรงนี้เราสามารถสลับที่กันได้นะครับสองตำแหน่งคูณกับหนึ่งตำแหน่ง คำตอบก็จะต้องออกมาเป็นสามตำแหน่งเช่นเดียวกัน โอเคนะครับ หวังว่านักเรียนทุกๆคนของคุณครูจะ ตั้งใจเรียนและทบทวนบทเรียนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับในวันนี้คุณครูโอ๊ตก็ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป อย่าลืมสัปดาห์นี้ไม่มีการบ้าน อย่าเล่นเกมมากจนเกินไปนะครับ คุณครูเป็นห่วงนะ ทบทวนบทเรียนและรักษาสุขภาพของตัวเองให้อย่างดีเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ